สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูต๋องค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ หยุดอยู่บ้านหลายวันเหงาไหมคะ ถ้าเด็กๆเหงานะคะ วันนี้ครูต๋องมีกิจกรรมภาษาไทยมาฝากด้วยค่ะ เราจะมารู้จักคำผสมสระเอกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมหรือยังลูก ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
พวกเรามาเรียน พวกเรามาเรียน พวกเรามาเรียนสระเอเร็วไว ออกเสียงเอทอเอเทนี่ไง ร้องทันใดเทเทเททอเอเท พวกเรามาเรียน พวกเรามาเรียน พวกเรามาเรียนสระเอเร็วไว ออกเสียงเอก็เอเกนี่ไง ร้องทันใดเกเกเกก็เอเก พวกเรามาเรียน พวกเรามาเรียน พวกเรามาเรียนสระเอเร็วไว ออกเสียงเอทอเอเทนี่ไง ร้องทันใดเทเทเททอเอเท พวกเรามาเรียน พวกเรามาเรียน พวกเรามาเรียนสระเอเร็วไว ออกเสียงเอก็เอเกนี่ไง ร้องทันใดเกเกเกก็เอเก
จากเนื้อเพลง เขาพูดถึงสระอะไรคะเด็กๆ สระอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ สระเอนั่นเอง ในคาบที่แล้วเด็กๆจำได้ไหมลูกว่าสระเอเขาอยู่ตรงไหนของพยัญชนะคะ ตรงไหนคะ เก่งมากเลยค่ะ อยู่ข้างหน้าพยัญชนะใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะเวลาอ่านเนี่ยเขาไม่ได้อ่านสระเอก่อนนะคะ เขาจะอ่านพยัญชนะก่อน เช่น ก เอ เก เห็นไหมคะ อ่านเหมือนในเพลงเมื่อกี้นี้เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ครูต๋องจะบอก เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ย ว่าสระเอ ยังเป็นสระเสียงยาวด้วยนะคะเด็กๆ
เด็กๆคะเรามาทบทวนคำประสมสระเอพร้อมครูต๋องอีกครั้งนะคะ คำแรกค่ะ คำว่าอะไรคะ ทะเลใช่ไหมคะ เด็กๆสะกดพร้อมกันเลยค่ะ ทออะทะ ลอเอ เล ทะเล อีกครั้งนะคะเด็กๆทออะ ทะ ลอเอ เล ทะเล คำต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรคะเด็กๆเทยาใช่ไหมคะเรามาสะกดพร้อมกันเลยค่ะ ทอเอ เท ยอ อา ยา อ่านว่าเทยานะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ ทอเอ เท ยอ อา ยา อ่านว่าเทยาค่ะ คำต่อไปนะคะ เวลาใช่ไหมคะสะกดพร้อมกันเลยลูก วอเอ เว ลอ อา ลา อ่านว่าเวลาค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ วอเอ เว ลอ อา ลา อ่านว่าเวลาค่ะ คำต่อไปนะคะเด็กๆคำว่าอะไรคะ โซเซถูกต้องแล้วค่ะสะกดพร้อมกันนะคะเด็กๆซอโอโซ ซอเอเซ อ่านรวมกันว่าโซเซนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ ซอโอ โซ ซอเอเซ อ่านว่าโซเซค่ะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆคำสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆคำว่าอะไรคะ หาบเร่นั่นเอง เรามาสะกดพร้อมกันเลยนะคะ หออาหา หาบอหาบ รอเอ เร เรเอ เร่ อ่านว่า หาบเร่ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ หออาหา หาบอหาบ รอเอ เร เรเอ เร่ อ่านว่า หาบเร่ค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะวันนี้ครูต๋องมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นสถานการณ์ของโควิด เด็กๆต้องระวังตัวกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆเล่นกับเพื่อนๆ เด็กๆต้องใส่แมสด้วยนะคะ เกมของครูต๋องมีชื่อว่า หาคู่ให้หน่อยจ้า กติกาก็คือครูต๋องมีภาพคำผสมสระเอ แล้วให้เด็กๆดูว่าคำของตัวเองที่มีอยู่นั้นตรงกับภาพของครูต๋องหรือไม่ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำได้ เรามาเล่นเกมกันเลยค่ะ เมื่อสักครู่ครูต๋องได้บอกเด็กๆแล้วใช่ไหมคะว่าเวลาเราเล่นเกมกับเพื่อนๆหลายคน เราจะต้องสวมแมสใช่ไหมคะครูต๋องขออนุญาตสวมก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเล่นเกมกันเลยค่ะ ภาพแรกเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆดูสิคะว่าครูต๋องวางภาพอะไรคะ เด็กๆมีคำตรงกับภาพของครูต๋องไหมคะ
หนูมี
ภาพอะไรเอ่ย เด็กๆบอกครูต๋องก่อนสิคะว่าภาพอะไรคะ
พัทะเลค่ะ
ทะเล เอ๊ะใครมีคำว่าทะเลคะ
หนูมีค่ะหนูมีหนูเอาไปวางแล้วนะ แหม
สะกดด้วยค่ะสะกดด้วยลูก
ค่ะ ทออะทะลอเอเลค่ะคุณครู
อ่านว่า
ทะเล
เก่งมากค่ะน้องปุ๋ยเก่งมากค่ะ ภาพต่อไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆภาพอะไรเอ่ย
มีขวด
อะไรคะเด็กๆดูสิคะ
อะไรคะ มีช้อนด้วยนะ
มีช้อนแล้วก็มีขวดเอ๊ะภาพอะไรเอ่ย
มีขวดด้วย ของเราไม่มี ของหนูมีค่ะ
มีแล้วอ่านว่าอะไรคะลูก
อ่านว่าไงอ่ะ ทอเอเท ยออายา เทยา
เก่งมากค่ะ น้องเต็มเก่งที่สุดเลย เอาภาพต่อไปนะคะ เด็กๆรอแป๊บนึง ภาพที่3อะไรเอ่ย มีเด็กสองคนกำลังทำอะไรนะ
เด็กกำลังหาบของอ่ะคุณครู
มีขนมด้วยค่ะ
สองมีไหม
อะไร
หนูมีค่ะคุณครู
โอ้โห เก่งมาก มีสองแผ่นแล้วอะไรเอ่ย
มันเป็นหาบเร่นะคะ
สะกดยังไงนะ
หออาหา หาบอหาบรอเอเร เรเอกเร่ถูกไหมคะ
สุดยอดเลยค่ะน้องปุ๋ยเก่งมากเล
เอ๊
ย
เราได้สองแล้ว
เก่งมากเก่งมาก เอ๊ะต่อไปจะเป็นภาพอะไรนะ เด็กๆต้องไม่รู้แน่เลย ไม่รู้แน่ อะไรเอ่ย อะไรนะ
ภาพคนเมา
ว้ายเมา เมาแล้วก็เป็นยังไงคะ
เขาก็
ดูลักษณะ
เดินไม่ตรง
โซเซหนูมีค่ะหนูมี
หนูมีน้องแตนคำว่าอะไรคะน้องแตนสะกดด้วยนะคะ
คำว่าโซเซ ซอโอโซ ซอเอเซ โซเซถูกไหมคะ
สุดยอดเก่งมากค่ะ
เพื่อนเก่งมากเพื่อนเก่งเพื่อนเก่ง
เอ๊ะเด็กๆข้อนี้เก่งกันมากเลย
เก่งกันจัง
อีกหนึ่งคำภาพอะไรนะ
ภาพเป็นนาฬิกาน่ะไม่มีเป้าเราก็
อะไรเอ่
คุณหนองค่ะของหนูมีค่ะเพราะว่าที่บ้านหนูก็มีแบบนี้ค่ะ
ไม่มี
โอ้น้องจางน้องจางได้มาแล้ว อ่านว่าอะไรเอ่ย
อ่านว่าวอเอเวลออาลาเวลา
สุดยอดเลยตบมือให้เองค่ะ
เก่งจังเก่งจังชอบอยากเล่นอีกอะคุณครู
เกมของคุณต๋องสนุกไหมคะเด็กๆ ไหนใครอ่านภาพได้ถูกต้องเหมือนเพื่อนๆบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ วันนี้ครูต๋องก็มีแบบฝึกเพื่อทบทวนคำผสมสระเอให้เด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆจะได้เก่งแล้วก็แม่นยำมากขึ้นไงคะ เรามาดูแบบฝึกกันเลยค่ะ เด็กๆหยิบแบบฝึกพัฒนาภาษาไทยเล่มสีม่วงแบบนี้เลยนะคะ แล้วเด็กๆก็เปิดไปหน้า 22 เลยลูก ให้เด็กๆนำคำว่าเล เร
เร่ เข้ เปล จากด้านบนนะคะ มาเติมในช่องว่างและฝึกอ่านด้วยนะคะ พร้อมระบายสีให้สวยงาม เขียนชื่อให้เรียบร้อยด้วยค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย